สวัสดีลูกทุกคน ตอนแรกแม่ว่าจะขึ้นไลฟ์อยู่ ทีนี้มันพอสวดมนต์แล้วก็มีการคุยธุระกันนานไปนิดหนึ่ง แล้วก็แม่ก็เลยมาทำผักดอง เพิ่งเสร็จ ทำให้มันดึกมาก แม่ก็เลยว่า เออ งั้นก็ยกเลิก ไม่ต้องไลฟ์คืนนี้ ค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะลูกทุกคนนะ แล้วก็เลยแบบ ไปนั่งกินมะขาม ไปนั่งกินมะม่วง <laughs> มันก็เลยดึกนะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วย พรุ่งนี้เจอกันนะลูกนะ เพราะว่าถ้าขึ้นตอนนี้มันก็จะดึกไปอีก สงสารลูกๆ ให้พวกคุณพักผ่อนนะจ๊ะ ส่วนใครจะดูดวงพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากัน มันคุยธุระกันนานไปหน่อยในห้องสวดมนต์ แล้วก็พรุ่งนี้แม่ก็มีคิวดูดวงส่วนตัวอีก ก็เลยแบบต้องนอนก่อนก็แล้วกันนะลูกนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เด้อ ฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพ โอ้ย หาวแล้ว โอ้ย ขออภัย ไปลูกไป ฝันดีทุกคนจ้า